มันหมานครับ น้ำขึ้นครับ ลองเมืองสิได้ก่อยบ่ว่าสิหาปลาก่อยครับ
กูจะปิดเอาอีกนะ
บ่ตีมีอยู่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 
อือฮึ
มีอยู่มีอยู่ ปลาครับปลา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 มันหมานครับมันหมาน อุ้ยมันสิบ่มีครับ
โอ้โห
เห็นบ่ติงบ่ติงครับ นี่มันหมานครับมันหมาน
นี่ ตัวสองตัว
ไป วัดต่อไป
ไปหยุด จะขี้แล้วครับ
เออ ไปเบิ่งวัดต่อไป
เลิกกันได้ที่ไปเมืองต่อไปนะครับไป ครับ มัดต่อไป เอากำลังสีวานครับ โอ้มีบ่ ตึกบ่ตึกบ่ ไปไม่ได้ค่ะ
ของหลายอย่าง
คงยัง
จังหวะของนี่เงียบ ตึกตักตึกตักอยู่ นี่ว่าหลักจัด อู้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 
อู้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  อู้
อู้
โอ้
มันหมานครับมันหมานมันหมาน
หมันหมัน
เออเอาเบิ่งเอาเบิ่งค้รับเอาเบิ่ง
อู
อุ้ยเอาเบิ่งเนี่ยครับเอาเบิ่งตอนพดนี่ลูก
โอ้ my god
อุ้ยปากไง
เฮ้ย
เออ <laughs> โอ้ยเงียบเงียบให้เงียบเงียบเนาะ
เมียน
เออท่าเดี๋ยว
ครับไปดู
โอ้ย
ในหาโตแล้วครับ
คู่
โอ้หกโตหกโตครับหกโตแล้วครับ
คู่เอามาใส่คือแห้ง
คือแห้งนิ่งเอาไปไปดูช็อตต่อไปนะครับ ครับ ครับ คันนี้ครับ ตรงกันครับ
โอ้ มานบ่ เอายังเลยนี่ โอ้ โอ้ สายไฟเหรอคือสายไฟป่า โอ้
โอ้โห
โอ้ มาเลยเที่ยวนี้
ครับดูมันเที่ยวไปครับมันนี่ขอสั่งครับซ้ำ
นี่มันขึ้นให้ถือแห้งได้พอวะ
พี่ ไปดูกัน ไปลงมาตามบ่ออีกอะ ผมนะเยือกเยือกก็เย็นเลย น้ำก็แรง ดูกันแท้อื้อยังว่าคือมือแดง
น้ำขึ้นครับช่วงนี้
ครับน้ำเป็นใบบอก สันเลย
หาปลาอันนี้เบิ้ง หาปลาก่อยเบิ้งครับสิมีบ่ ถือแต่มัดแหลกสองมัดแหลก โอ้มีแถวนี้
อืม มันบอกมาอยู่กันเหรอมันตื่น ที่มันคืออะไร ครับครับอ่ะ วันนี้มาสุดท้ายครับไปเลย
เอ้ยมีหวาวะ บ่มี
ครับ
อ่ะประมาณครับ
โอเค
เรื่องปลารวมเนี่ย
ไป
ครับ บ่มี เอ้ามื้อนี้ประมาณครับมื้อหน้าจะมากันไหม
ครับครับ สวัสดีครับ